ไว้ภูเขาไฟตรงนี้ด้วยเนี่ยอ่าน
สวัสดีตอนเช้าลูกชาย <laughs> สวัสดีครับ โกโป โปของมันต้องมีนะโกโปกับโดนน่ะ นี่โกโป เฮ้ยมันต้องถ่ายนะ มันต้องเก็บไว้เป็นความทรงจำ ดีๆ ดูครับดูโอ้โห ทะเลหมอก
ลมแรงอ่ะ ย่างใหม่เมื่อคืนก่อนนอนอ่ะใส่ถ่านแล้วก็ย่างทิ้งไว้แล้วก็นอน ไม่หิวเมา
ให้มันไว้นั่นน่ะมันไม่กินมันจะลง
โป๊ะ มันเปื้อน เดี๋ยวเอาไว้ทริป นั่น พี่มีวิบากสองคันใช่ไหม วิบากวิบากคันหนึ่งแล้วก็ไอ้ กำลังเอาไปซ่อมเนี่ยคันหนึ่งแต่ไอ้คันที่อยู่ คันที่อยู่นู่นน่ะ ขี่ได้เลย แล้วทีนี้เราจะไปลุยที่ไหนก็ได้ สองคันเลยขี่ดีด้วย เนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยสบายๆเลยนะ แต่คันใหญ่นี่ไม่รู้ว่ามันจะ ถ้ามันคว่ำนี่พัง เยอะๆอยู่แต่ไอ้คันเล็กอ่ะไอ้คันสองร้อยห้าสิบอ่ะซีซีอ่ะ คันสองร้อยห้าสิบซีซีนี่คือมันล้มได้อะไรได้ มันแค่แค่อาจจะงองอเฉยๆ
ลมพัดตลอดตรงนี้
ลมมากเลยอ่ะ
ตรงนู้นลม
เนี่ยโดนแบบเราก็นึกว่าพายุเข้าเฮ้ย ฟูฟูฟู ตุ๊ปูว่าต้นอะไร
ไม่รู้
ต้นไม้แดง ใช่ ไม้แดงมันต้องลูกยาวๆกว่านี้หน่อยนึง ผา ufo
ป่านะป่านั้นโค้งลงมาได้
ผ่าน
ป่าต้นไม้ดิไม้ไม่อยู่เลย
ผ่านใช่
ไม้โยกเลย
ผ่านมากเลยอ่ะ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เขื่อนลำตะคอง อันนี้เสียปุ๊ครับเสียปุ๊ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการ วงการออกแบบ วงการออกแบบ เสียงนี่ยังกระปูพงศิษฐ์คัมภีร์อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เคยได้ยินปูร้องเพลงเลยอ่ะ มันต้องจัดนะพรุ่งนี้นะ
บางทีมันก็เบื่อไงบางทีก็
วัน วันนี้มันต้องจัดนะไม่ได้นะ
จัดไปจัดไปได้ได้ได้
เออ ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ปุ๊พงศิษฐ์ เฮ้ยมัน ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อ้าว ขาวเคลียร์โต๊ะหน่อยเอาเอา เอานั้นเก็บใส่กล่องแม่หน่อยดิกล่องกล่องเรา